สวัสดีค่ะ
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 แนะนำตัวเองหน่อยค่ะทำอาชีพอะไรยังไงคุณ
เป็นช่างเสริมสวยค่ะ
ช่างกับช่างไงช่างกับช่าง
ช่างซ่อมเจอกับช่างเสริมสวยได้ยังไงฮะ ไปเล็มหนวด
ไม่ใช่แล้วครับ
หรือว่าเอาล้อหลังไปสระใดที่ร้านหรือว่ายังไง
อีบ้า
เราเรียนห้องเดียวกันนะครับเมื่อก่อนแต่ว่า
เหรอตอนเด็กๆเหรอตอนชั้นอะไรอ่ะ
ตอนช่วงปวชปวสเนี่ยครับ
อ๋อแล้วไง
เรียน
แล้วก็เราก็ไม่ได้เจอกันเป็น10 กว่าปีแล้ว
เดี๋ยวก่อนเรียนด้วยกันแล้วเป็นแฟนกันไหม
ไม่ได้เป็นครับแทบจะไม่คุยกันด้วยซ้ำ
อ๋อ
อ้าวแล้วยังไงอ่ะ
แต่อยู่ห้องเดียวกันนะไม่ได้คุยกัน
แล้วตอนนั้นต่างคนต่างมีแฟนต่างอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ก็ไม่รู้ครับ
คือไม่ได้สนใจเพราะไม่สนิทแล้วคุณแยกย้ายกันกลับมาเจอกันอีกทีตอนไหนอ่ะ
ก็เมื่อปีที่แล้วครับ
ปีแล้วไปเจอกันได้ยังไง
ผมนั่งกินข้าวอยู่เนี่ยแล้วก็มีผู้หญิงเดินผ่านข้างหลังผมนั่งกับเพื่อนอยู่ผมว่าผู้หญิงคนนี้ใครสวยจังเลยว่า
ปิ๊งปิ๊งแล้วยังไงต่อ
ผมก็สะกิดเพื่อนผมว่าแบบผู้หญิงคนนี้สวยอะก็อยากรู้จักอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็พูดมึงกูอะไรเงี้ยนะเขาบอกว่ามึงก็รู้จักอะ
อ๋อเพื่อนพี่บอก
เพื่อนโรงเรียนเดียวกัน
เพื่อนจำได้
ครับผมเขาก็เป็นเพื่อนที่เรียนห้องเดียวกันไง
ฮะ
คือเขาผิดไปมากแล้วเขาผิดแบบคนละเรื่องเลยครับ
ทำไมเราไปพบแพทย์มาเหรอเราถึงหน้าเปลี่ยนหรืออะไรหรือว่าแค่โตขึ้น
อ๋อเปล่าครับเมื่อก่อนเป็นผู้ชาย
เมื่อก่อนตัวเล็กอะค่ะ
อ๋อแล้วยังไงพอเพื่อนบอกว่าเฮ้ยคุณก็รู้จักก็บอกว่าเรียนอยู่ห้องเดียวกัน
ใช่
แล้วทำยังไงขอเบอร์วันนั้นเลยไหม
ผมให้เพื่อนไปขอ
เอาแล้ว
แล้วเพื่อนมาทักคุณหนิงไหมว่าหนิงจำกูได้ป่ะมึง
เขารู้จักกันอยู่แล้วแต่เขาไม่บอกผมส่วนผมจำไม่ได้
อ๋อพอเรียกมานั่งโต๊ะปุ๊บแล้วยังไง
ไม่ได้เรียก
ขอเบอร์ไม่เรียกด้วย
ไม่เรียกมานั่งครับ
เพื่อนไปขอเบอร์
ทำไมคุณชินกับการเรียกมานั่งโต๊ะฮะ
คือมันต้องมีคนกลางเรียกก่อนแล้วถึงจะมานั่งได้เข้าไปนั่งเองไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนเรื่องแย่งแขก
อ๋อทำไมคุณเชี่ยวชาญเรื่องนี้ฮะ
คือเราไปทานอาหารบ่อย
ทาน
อาหารบ่อยมากเพราะว่าแขกพาไปโอ้ยแล้วคือพอมาขอเบอร์หนิงตกใจไหม
ภาพจำ
ก็นิดนึงค่ะแต่ก็พอจะจำได้ก็พอจะมีเค้าโครงอยู่บ้างค่ะ
นั่งหันหน้ามาทางผมแล้วผมว่าแบบส่งสายตาอะไรอย่างเงี้ย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยส่งสายตาเป็นยังไง
ยกแก้วไหมยกแก้ว
ไม่ครับไม่แอบมองเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับแบบเหมือนกับให้เขาแบบเห็นว่าเฮ้ยคนนี้มึงมองอยู่อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
รู้ตัวไหมทำไมหันไปก็เจอแต่ตาสายตาอีหนวดนี่ตลอดเลยอะ
ผมว่าน่าจะรู้นะเพราะเขาหันมาด้วย
ซึ่งแบบวันนั้นคือพี่เขาจ้องอย่างนี้นะคะนั่ง
ไม่ใช่ฮะจ้องอย่างเงี้ยคนจะไม่รู้
ต้อง
วิธีการส่งสายตาอันนี้ไม่ใช่ว่าจะสอนกันนะแต่ว่ามันเผื่อเอาไปปรับใช้ได้
ค่ะ
คอนแทคเลือดเหรอคะพี่หนุ่ย น้ำตาเทียมเนาะน้ำตาเทียมซะหน่อย
เขาจะได้เป็นสัญญาณว่าแบบ
เดี๋ยวเขานึกว่าแมงหวี่แมงวันอะไรเข้าตา
อาการมือแกเหมือนตะคริวกินตา
อ่ะแต่งงานกันยังคะคู่นี้
ยังครับ
ยังคบมากี่ปีแล้วคะ
ก็เกือบปีแล้วฮะ
เกือบปี เห็นบอกว่าต่างขั้วกันเลย
ใช่โอ้โหคนละเรื่องเลย
เขาเป็นคนยังไงหนิงเป็นคนยังไง
มันคนสะอาดเรียบร้อยคือทำอะไรตามกฎระเบียบหมดอะฮะ
มีกฎระเบียบรักสวยรักงามเขาเป็นช่าง
ใช่ ใช่
แล้วเขาเป็นคนยังไงคุณหนิง
ตรงข้ามเลยค่ะแบบ
สกปรก
ประมาณนั้น
อาบน้ำไหม
ไม่ค่อยอะ
ซ่อมรถอยู่ก็กลับมานอนเลย
แต่ก็จะหาว่าเป็นการใส่ความเขานะฟาโรห์ไปดมกลิ่นเขาสิ
พี่
ฮะ
หนูอยากดมมาก
สเปค
หนูทำได้จริงๆเหรอ
เอาเหรอ
หนูสงสาร
ฟาโร
หนูไม่เคยรังเกียจหนูดมรักแร้คนในผับได้ง่ายมาก
ฟาโล
เกรงใจพี่หนิงเขาลูก
ไม่ใช่อะไรประแจมันเจ็บนะ
ประแจมันเจ็บนะกลับมาที่อันเดิม แต่ว่าจาระบีมันก็ข้นดีเหมือนกันใช่ไหมคะ จาระบีมันข้นไงแบบโอ๊ย
มีอะไรอยากจะพูดกับคุณโด่งบ้าง
ฮะ
ก็
วันนี้ขอหวานๆหน่อยสิ
หวานๆแล้วไม่เคยหวานเลย
รายการเราชอบอะไรหวาน
ก็ถึงแม้จะต่างกัน แต่ก็พยายามจะปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็จะประคองรักกันไปอะค่ะ
อ่ะพี่โด่ง
บอกรักบอกรักเร็วบอกรักก่อนเร็วบอกรัก
รักไหม
บอกเร็ว
เขิน
เขาเขินเขาขี้อายเขาเป็นคนขี้อาย
เหรอเราเป็นคนไม่แสดงความรักกัน
ก็แสดงบ้างเป็นบางครั้งนะ
รักเขาไหม
รักครับ
เขินอะไรเราเขินอะไร
เออเขินอะไร
ไหนช่างรักจริง
วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่มาในรายการของเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ